ปลดปลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้อแดงชนะวันนี้ ธรรมังล่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
สังฆังละโยม
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ
เป็นห่วงเจ้าดาวครับไม่มีโลกกำบังเลยครับ โอ้แล้วคนเดียวกันด้วยเลยเฮ้ย
อ้าว
อีกนิดนึงหลวงตาจะขึ้นแล้ว
ห้ามเลือดห้ามเลือด
หลวงตาเทศเลยหลวงตาเทศ
โยม หยันหาพ่อมึงเหรอ
จะถอยไปไหนเราไปคุยกับเขาก่อนเจรจาก่อนโตที่สุดในวัดน่ะ
โยมฟังอาตมา
หลีกไป
มันในวัดในวานะโยมที่อาตมามัน
บอกให้หลีกไป
ไม่ดีโยมทำไมต้องไล่ขาไล่แขนกันมาด้วยนะโยม ค่อยๆคุย
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
มันไม่ใช่เรื่อง
บอกให้หลีกไป หลวงพี่ดังดันที่
ไปไม่ได้เหยียบตีนหลวงตา
เจรจาก่อน หลีกไป เดือน
หลวงตาอย่า
ใจเย็นโยมเพื่ออาตมาขอ
มันไม่ใช่เรื่องของมึง กูบอกให้มึงหลีกไป
มันไม่ดี
หลีกไป
อาตมาไม่หลีก
ถ้ามึงไม่หลีกกูยิงนะเว้ย
ไอ้สัตว์มึงมีคนเดียวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วครับ
ท่านเดี๋ยว
พระก็มีปืนครับ
เอาเดี๋ยว
เกิดการดวลปืนกันขึ้นแล้ว
หลวงตา
น่าเป็นห่วงเจ้าดาวครับไม่มีโล่กำบังเลยครับ
อย่า
โอ้แล้วคนเดียวกันด้วยเลยเฮ้ย
อ้าว
โชคดีตอนนี้ได้หลวงตาเป็นโลกกำบังแล้วเอายิงเข้ามา
พอหลวงตาหยุดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
หลวงตาหยุด
เฮ้ย เป็นไรปะวะ
ไม่โดนสักนัด
ไม่เป็นไรไง
ของดีไม่เป็นไรเลย
เป็น
หลวงตา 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 ใครทำอะไรหลวงตาหลวงตาบอกผม
เฮ้ย เฮ้ยห้ามเลือดตอนนี้ทำแผลก่อน
ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตา เฮ้ยห้ามเลือดมาส่งพยาบาลหลวงตาก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยหลวงตา
โอ้ ปวดเลย
หายใจไว้หลวงตาหายใจไว้
พันแผลไว้ ลูกตาทำใจดีๆนะ
หลวงตาเพิ่งผ่าฟันมาด้วย
นั่นแหละพันแผลไว้ห้ามเลือดไว้ วัดอยู่โน้น ไอ้นรสิงห์มันด่าพ่อมึงอ่ะ เฮ้ย พาลูกตาไปหาหมอก่อน วัดอยู่โน้น ไอ้นรสิงห์มันจะแทงมึงอ่ะ เฮ้ยมาเอารถกลับไปด้วย เร็วเร็วเร็วหลวงตามาด่าพ่อหลวงตา ใจเย็นใจเย็น
หลวงตาตามขึ้นเลยแล้ว
หลวงตาเร็วเลย อีกนิดนึงหลวงตาจะขึ้นแล้ว ยังไงแล้วหลวงตา มันติดก็กลับฝั่งเต้ จะรอดไหมเนี่ยหลวงตา หลวงตาห้ามเลือดห้ามเลือด โมเบี้ยว
เดือนน้องชายท่านใช่ไหม เดี๋ยวผมเจรจาเองหยุดก่อน ใจเย็นเถอะโยม วางมีดลงซะ อย่า
เข้าไปเลยเลยพี่
อย่าใจร้อน
พุทธคุณอยู่กับเรากลัวอะไร
คิดดู ขนาดภาพที่กูห้อยยังปิดตาเลย วางมีดลงเถอะ การฆ่าฟัน มันไม่ได้สร้างผลดีเลย ชีวิตคนเรานโยมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป วางดาบลงซะ ลงหันมาถือศีล ชีวิตคนเรานโยมอาตมาจะบอกเอาไว้ พฤกษภกาสร กลีบกุญชรอันโปรดปง เดี๋ยว เนื้อแรงชนะวันนี้ ถ้าโยมตอบธรรมะอาตมาได้ อาตมาจะให้ชีวิตของแม่ชี พุทธังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ธัมมังล่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
สังฆังละโยม
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวไปรักษาก่อน